ร้อยทั้งร้อยไม่มีใครอยากพบเจอกับเหตุการณ์ที่แฟนของเราไปแอบนอกใจจริงหรือเปล่าล่ะครับแต่เมื่อพบเจอแล้วเราก็ต้องรับมือให้ไหวเพราะว่าเราไม่อยากที่จะเสียเขาไปอีกอย่างเขาก็กลับมาง้อขอโอกาสแล้วแต่ว่าจะทำยังไงให้คนสองคนลืมรอยร้าวอันเจ็บปวดนี้ไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีวิธีสร้างความเชื่อใจให้กลับมารักกันได้อีกครั้งลองมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีวิธีไหนบ้างใน 5 วิธีจะทำยังไงให้หายระแวงแฟนที่เคยนอกใจนะครับ มาเริ่มกันที่ 1. เปิดเผยต่อกันให้มากขึ้นจะต้องไม่มีความลับซึ่งกันและกันไม่มีเรื่องโกหกหรือปิดบังกันอีกมีอะไรควรจะบอกกันในทุกๆเรื่องจะไปไหนทำอะไรหรือว่าคิดอะไรอยู่ก็ควรจะบอกให้อีกฝ่ายรับรู้อยู่เสมอจะได้ไม่มีช่องว่างให้ระแวงกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่สำหรับสร้างความเชื่อใจได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ 2. ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นการที่คนสองคนจะคบกันเรื่องของเวลาที่มีให้กันก็ถือว่าสำคัญมากๆเพราะนอกจากจะได้กระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นแล้วยังทำให้ไม่เกิดการขุ่นข้องใจอีกว่าอีกฝ่ายจะเอาเวลาไปใช้กับใคร 3. เปิดใจต่อกันมากขึ้นเมื่อมีปัญหาเวลามีเรื่องที่อึดอัดใจหรือไม่สบายใจอะไรกันก็ควรจะพูดออกมาให้ฟังอย่างตรงไปตรงมาเพราะถ้ามัวแต่ปล่อยไว้เอาแต่เก็บไปคิดคนเดียวนอกจากปัญหาจะไม่ได้ถูกคลี่คลายแล้วยังสร้างความทุกข์สะสมจนเรื้อรังให้กับคู่ของคุณอีกด้วยนะครับ 4. หันมารักตัวเองให้มากขึ้นอย่าเอาใจไปผูกไว้ที่อีกฝ่ายมากนักเปลี่ยนจากคนคอยจ้องจับผิดเขามาเป็นดูแลเอาใจใส่ตัวเองน่าจะดีกว่าปรับมุมมองปรับทัศนคติให้เราสามารถปล่อยวางได้มากขึ้นทำตัวเองให้ดีเพื่อให้อีกฝ่ายไม่ออกนอกลู่นอกทางอีกครั้งอยู่ด้วยกันบนพื้นฐานของความเข้าใจนั่นแหละน่าจะดีมากเลยนะครับ 5. ไม่พูดถึงเรื่องอดีตอีก การเอาเรื่องอดีตที่เลวร้ายกลับมาพูดมีแต่จะซ้ำรอยร้าวให้ใหญ่ขึ้นไม่เกิดผลดีต่อใครเลยนะครับแถมยังทำให้คุณทั้งคู่ไม่ลืมเรื่องนั้นไปสักทีลองแกล้งลืมไปบ้างพยายามไม่คิดไม่พูดถึงมันเพราะมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วทำปัจจุบันให้ดีเพื่ออนาคตที่สดใสนั่นแหละน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเลยนะครับ เห็นไหมครับสำหรับ 5 วิธีจะทำยังไงให้หายระแวงแฟนที่เคยนอกใจที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันวันนี้เพื่อนๆได้รับฟังแล้วก็อย่าลืมลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับรู้ว่าการเชื่อใจคนที่เคยทำผิดมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ถ้าลองใจเย็นและให้เวลากับมันเรื่องร้ายๆเหล่านั้นก็จะยิ่งทำให้คู่ของคุณรักกันมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ดีถ้าเพื่อนเราฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ